สวัสดีครับมาพบกับช่อง Sayan Channel อีกหนึ่งคลิปครับ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมในวัน หยุดช่วงเทศกาลเข้าพรรษาครับ ก็ นำข้าวเปลือกนะครับ มาทำการ คัดนะครับที่โรงคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวหมู่ที่ห้า บ้านดงประดา ตำบลกุดจอกอำเภอ หนองมะโมงจังหวัดชัยนาทครับ ก็บริหารงานโดยท่านผู้ใหญ่ ดำเนินกล่องเนียม ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าบ้านดงประดาครับ วันนี้ผมก็นำข้าวเปลือกนะครับที่ ได้จากการเก็บเกี่ยวแล้วก็เก็บเอาไว้นะครับเพื่อ ทำการเพาะปลูก รอบที่สองนะครับซึ่งมันก็เต็มไปด้วยสิ่งเจือปนหลากหลายชนิดครับก็มีทั้งฝุ่นดิน ก้อนหินขนาดเล็กก้อนกรวดดอกหญ้ากิ่งไม้เศษฟางข้าว แกลบเมล็ดวัชพืช แล้วก็ เมล็ดข้าวที่ลีบครับ ซึ่งก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับในการคัดแยกข้าวนะครับคือการกำจัด และแยก สิ่งแปลกปลอมเหล่านี้ออกจากการเพาะปลูกข้าวครับ ซึ่งผมให้ความสำคัญมากนะครับสำหรับการ คัดเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับเพราะว่าเราจะ ได้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ มีคุณภาพที่ดีครับ การ คัดเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับถือว่า เป็นขั้นตอนที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับต่อการ ปรับปรุงคุณภาพของการ ผลิตข้าวครับ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ย สามารถ คัดคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ข้าวได้การใช้ เครื่องคัดแยกเมล็ดพันธุ์ข้าว จึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เนื่องจาก สามารถกำจัด เมล็ดพันธุ์ข้าวที่มันลีบไม่สมบูรณ์ออกไปได้รวมถึง เมล็ดของวัชพืชต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นหญ้านะครับหรือสิ่งปลอมปนอื่นๆนะครับทำให้เมล็ดพันธุ์ที่ได้มี ความสะอาด ปราศจาก สิ่งเจือปนนะครับ ซึ่งกระบวนการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้เมล็ดพันธุ์ข้าวของเราเสียหายนะครับ แต่กลับกันนะครับมันจะทำให้ เมล็ดพันธุ์ข้าวที่เราได้เนี่ยนะครับมีคุณภาพนะครับเมื่อเรานำไปหว่านนะครับ ก็สามารถที่จะหว่านได้ง่ายกว่าเมล็ดพันธุ์ที่ไม่มีการคัดนะครับ อัตราการงอกก็จะสม่ำเสมอนะครับ ถือว่าเป็นการทำเกษตรอย่างปาณีตนะครับ ผมจะนำเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ที่เก็บไว้มาทำการคัดเมล็ดโดยเครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวทุกๆครั้งนะครับ ก่อนที่จะมีการหว่านข้าวหรือเพาะปลูกข้าวนะครับ วันนี้ก็พามาชมโรงคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ซึ่งอยู่ในอำเภอหนองมะโมงนะครับ แต่อยู่คนละตำบลกับที่ผมอยู่นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ท่านผู้ใหญ่ดำเนินนะครับ ก็มาทำการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยตนเองนะครับ ปกติก็จะมีทีมงานนะครับ คอยช่วยคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวอยู่นะครับ ซึ่งการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยนะครับ ท่านผู้ใหญ่บอกว่า หนึ่งชั่วโมงจะได้ประมาณ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน กิโลกรัมนะครับ วันหนึ่งก็ได้เป็น สิบ สิบ ตันนะครับ ซึ่งการคัดแยกพันธุ์ข้าวจะมีข้าวบางส่วนที่มันเหลือจากระบบคัดแยกอยู่ในสายพานลำเลียงนะครับ ซึ่งแนวคิดของท่านผู้ใหญ่ดำเนินนะครับ ท่านก็มีแนวคิดที่จะนำข้าวตรงส่วนนี้นะครับ ไปช่วยเหลือโรงเรียนวัดแล้วก็ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีมากเลยนะครับ สำหรับข้าวที่เหลือจากกระบวนการคัดนะครับ ก็ไปพบกับท่านผู้ใหญ่ดำเนินกันครับ ครับวันนี้ก็อยู่กันที่หมู่ที่ห้า บ้านดงประดา ตำบลกุดจอก อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาทครับ มาอยู่กับท่านผู้ใหญ่ดำเนินกองเนียมนะครับ กับโรงคัดข้าวของผู้ใหญ่นะครับ วันนี้ผมก็เอาข้าวมาคัดนะครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ วันนี้ก็มาดูการคัดข้าวนะครับ
ครับ
ครับผู้ใหญ่ครับสำหรับโรงคัดนี่เราสามารถคัดข้าวได้วันหนึ่งกี่ตันครับ
เต็มที่เลยก็สิบตันครับ
สิบตันต่อวันนะครับ
ครับผม
ก็มีเกษตรกรนะครับในพื้นที่นะครับ ในละแวกอำเภอหนองมะโมงนะครับ ได้นำข้าวมาให้กับท่านผู้ใหญ่ดำเนินได้คัดให้ก่อนที่จะไปทำการเพาะปลูกนะครับ ระบบนะครับของการคัดนะครับจะก็จะมีอะไรครับตัวนี้ผู้ใหญ่
อันนี้ตัวใส่ข้าวครับ
หัวใส่ข้าวแล้วก็มีใส่สายพานลำเลียงใช่ไหมครับ
ตัวดึงเข้า ครับผม
สายพานลำเลียงนะครับ แล้วก็มี ตะแกรงคัดนะครับ
ครับ
ตะแกรงคัดมีตะแกรงเบอร์อะไรบ้างครับเนี่ย
ตั้งแต่หนึ่งถึงสามครับ
หนึ่งถึงสามก็ช่องแรกก็เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งครับผม
แล้วก็เบอร์สอง
เบอร์สอง
แล้วก็นี่เบอร์สาม
ครับผม
ครับสำหรับช่องนี้ก็เป็นช่องที่ ข้าวออกอ่าข้าวลง ช่องนี้ก็เป็น ช่องที่
คัดไอ้พันดอกหญ้าออก
อ่าดอกหญ้าวัชพืชออกแล้วก็ช่องนี้ก็เป็น
ข้าวครึ่งเม็ด
ข้าวครึ่งเม็ดนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราก็มีการคัดข้าวไปแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันมันมีส่วนที่ผู้ใหญ่บอกว่าข้าวที่เหลือตรงไหนนะครับ
ข้าวที่เหลือส่วนนี้ครับ
เราวันนี้เราคัดมาสามสิบแปดถังครึ่งเนาะผู้ใหญ่
ครับผมเนี่ย
ได้ไปประมาณเท่าไหร่สามสามสิบสามสิบเจ็ดถังเนาะ
สามสิบเจ็ดถัง
อ่ามันมีส่วนหนึ่งที่ผู้ใหญ่บอกว่าข้าวที่เหลือนะครับในระบบของ
ครับ
สายพานลำเลียงแล้วก็ตัวนี้ท่านผู้ใหญ่ไปทำอะไรครับตรงนี้
อันนี้ก็จะเอาไปเอาคัดขึ้นมาใหม่ แล้วก็เอาสีไปให้กับโรงเรียน
อ๋อก็จะเอาไปมอบให้กับโรงเรียนนะครับไม่ได้เอาไปไหนนะครับท่านผู้ใหญ่นะครับพี่น้องเกษตรกรที่หลายๆท่านที่
โรงเรียนตะพานหินกับไอ้
นำ
กุดจอก
ครับพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านที่ท่านที่นำข้าวมาคัดกับท่านผู้ใหญ่ดำเนินกล่องเนียมนะครับข้าวที่ท่านเหลือจากกระบวนการคัดนะครับบางส่วน มันต้องมีการล้างล้างเครื่องคัดเพื่อไม่ให้ปน
ถูกต้องครับ
ปนพันธุ์ข้าวของเกษตรกรท่านอื่นที่มาคัดต่อนะครับ
ครับครับ ครับผม
ข้าวส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับท่านผู้ใหญ่ดำเนินก็จะ นำไปสีแล้วก็มอบให้กับโรงเรียนนะครับเด็กนักเรียนในเขตพื้นที่นะครับ ก็ เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เกิดในพื้นที่นะครับสำหรับเกษตรกรท่านใดที่อยากจะนำข้าวมาคัด คัดวันไหนบ้างครับผู้ใหญ่
ทุกวันครับ
ทุกวันนะครับทุกวัน
เปิดทุกวัน
เบอร์โทรอะไรครับท่านผู้ใหญ่
ศูนย์แปดสอง แปดแปดเจ็ด สี่เก้าหกเจ็ด ครับ
ครับก็โทรมาก่อนนะครับเผื่อท่านผู้ใหญ่ติดประชุมมั่งภารกิจมั่งนะครับนี่ก็เป็น อีกหนึ่งสถานที่นะครับ ของอำเภอหนองมงเรานะครับโรงคัดข้าวนะครับ หมู่ที่ห้าบ้านดงประดาของท่านผู้ใหญ่ดำเนินกล่องเนียมครับ